เรียกได้ว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอค่ะสำหรับ Amira ชนวิรันวานิชที่ก่อนหน้านี้ฝ่ามรสุมชีวิตจนเกือบหมดไฟในตัว แต่ล่าสุดถือฤกษ์ดี grand opening เปิดตัวสินค้าแบรนด์ Amira ขึ้นแท่น CEO เต็มตัว พร้อมลุยการตลาดจัดเต็มในทุกๆ แพลตฟอร์มทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ซึ่งงานนี้ควงคู่มากับ partner ธุรกิจ แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังคุณสุจิตราเหล็กศรีที่มา support เป็นพี่เลี้ยงให้กับ Amira พร้อมคู่ชีวิตวายยุทธพิชัยผาเนตรร่วมมือกันจับลุยธุรกิจ AmiraBrand ให้เป็นที่รู้จักทั้งชาวไทยและต่างชาติเลยล่ะค่ะ
ยังไงบ้างคะวันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
วันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติมากเลยหนูไม่คิดว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ เป็นแม่ค้าตัวเล็กๆ จะได้มาจับมือกับ SU จิโตระนะคะ หรือว่าตัวแทนของโรงงาน Rivermade มันเป็นโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ แล้วก็น่าจะเป็นโอกาสครั้งนี้ที่หนูจะ เลือกแล้วก็ที่จะทำอยู่ที่นี่ จะเป็นทางโรงงาน Rivermade ติดต่อไปค่ะ แต่ก็ตอนที่มีปัญหาก็จะมีหลายโรงงานเข้ามาติดต่อ แต่ว่าเอกก็เลือกโรงงาน Rivermade เพราะตอนแรกก็แค่อยากเข้า มาดูพี่เมย์เฉยๆนะคะ พี่เมย์วาสนานะคะ เข้ามาเพราะว่าตอนนั้นหนูหมดไฟ ใช่ค่ะ หนูหมดไฟมากก็เลยอยากที่จะเข้ามาคุยกับพี่เมย์ว่าแบบทำไมผู้หญิงคนนี้เก่งจังเลย อยากเข้ามาฟังค่ะ แต่ว่าพี่เมย์ก็มอบโอกาสให้ หนูก็เลยได้ตัดสินใจเลือกโรงงาน Rivermade ค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็มีสินค้าหลายๆตัวนะคะ ที่ลูกค้า บอกว่าอยากให้เอทำนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเอก็ขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวอยู่แล้ว แต่ว่ารอบนี้เอมาในรูปแบบที่พัฒนาแล้วก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นนะคะทุกคน ผู้บริโภคต้องดีใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าหนูนะคะน่าจะเป็นตัวแทนของทุกคนแหละทุกคนค่ะ ว่าการที่เข้ามาผลิตสินค้าบางทีการที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วเราไม่ได้เข้ามาดูว่าใส่สารสกัดอะไร จริงๆ หรือว่าการผลิต ลายผลิตต่างๆนะคะ คือตอนนี้หนูเข้ามาเห็นด้วยตาตัวเองเข้ามารู้สึกแล้วก็สัมผัส อยากให้ทุกคนเข้ามาเห็นเหมือนที่หนูเห็นมากเลยอ่ะทุกคนรักโรงงาน Rivermade มาก แล้วก็หนูเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจว่านี่แหละคือมาตรฐานที่สุดแล้วของโรงงานผลิตสินค้านะคะ น่าจะเป็นลูกชายค่ะ หนูมีลูกนะคะทุกคน ความที่แบบ พูดเรื่องลูกไม่ได้เลย หนูจะร้องไห้ตลอดเลยอ่ะทุกคนค่ะ การที่เราแบบหมดไฟแล้ว ก็บอกตรงๆว่าทุกครั้งที่ ชีวิตเริ่มจะดีขึ้น ก็กลับ ลงเหมือนเดิมก็หนูก็เลยคิดว่าแบบตอนแรกไม่อยากจะสู้แล้วท้อมาก แต่ว่าก็ยังมีอีกชีวิตหนึ่งที่เขาจะต้องเติบโตขึ้นไปหนูก็เลยมองว่า ถ้าหนูไม่สู้แล้วใครจะสู้เพื่อลูก ใช่ค่ะลูกคำเดียวเลยตอนนี้ก็จะมีช่องทางต่างๆนะคะที่หนูโปรโมทไปนะคะไม่ว่าจะเป็น เฟซนะคะ TikTok นะคะแล้วก็จะมีเพจแล้วก็จะมี Shopee ทาง LINE ด้วยนะคะแล้วก็ อนาคตนะคะก็น่าจะมี ที่เราคิดไว้นะคะก็น่าจะมีแบบว่าเป็น Modern Trade นะคะที่ไป สู่ ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะทุกคนค่ะหนูมั่นใจ 100% เลยนะคะไม่เคยมั่นใจอะไรขนาดนี้ค่ะทุกคนค่ะสารสกัดต่างๆที่ใส่ลงไปนะคะเป็นสารสกัดที่พรีเมียมแล้วก็ไม่ได้มีตามท้อง ตลาดนะคะทุกคนเป็นสารสกัดที่ได้รับการรับรองจากงานวิจัยต่างๆแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ ทีมแพทย์ต่างๆด้วยนะคะหนูก็เลยจะมั่นใจ 100% เลยว่าทุกคนจะได้ใช้ของดีแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยจากที่แบบเจอกันแรกๆเหมือนคุยไม่มีแรงเหมือน อีหยังแม่ <laughs> ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นโอ้โหน้องมีพลังมีความตั้งใจจริงมากๆแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยดียังไงคะตัวเนี้ยพิเศษยังไงด้วยโรงงานของเราอะค่ะทุกตัวจะเป็นสูตรของคุณหมอทุกตัวจะเป็น trademark คือสิทธิบัตรที่จดเฉพาะโรงงานเท่านั้นและผลลัพธ์มันจะดีต่อผู้บริโภคเราเห็นน้องตั้งใจ แบบขยันมากๆก็รู้สึกแบบขนลุกแล้วก็วันนี้ก็มาส่งพลังมายืนข้างๆให้กำลังใจน้องก็ดีใจค่ะเห็นการเปลี่ยนแปลงและดีใจแทนผู้บริโภคดีใจแทน FC ของน้องที่จะได้ของดีมากๆค่ะของหนูจะเป็น part ในเรื่องของเราจะสื่อสารกับผู้บริโภคโดยตรงในเรื่องของผลลัพธ์ในเรื่องของมีการเรียนรู้เจาะลึกจริงผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเสริมเราจะมุ่งเป้าในผลลัพธ์แล้วก็ในเชิงวิชาการมากกว่าแล้วของน้องจะเหมาะ กับการอธิบายให้ผู้บริโภคโดยตรงซึ่งพอสองคนนี้จับมือร่วมกันมันก็เลยได้เอาของคุณภาพดีๆเผยแพร่ให้กับ ผู้บริโภคก็รู้สึกมั่นใจมากๆว่าเราสองคนจะเดินไปด้วยกันได้ดีเพราะว่าเราเดินทางด้วยผลลัพธ์แล้วก็ของคุณภาพที่ดีค่ะส่วนตัวยังไม่เคยเจอแต่คิดว่าไม่ได้โฟกัสตรงนั้นโฟกัสที่ผลลัพธ์โฟกัสที่ว่าเฮ้ยสินค้าเราจะต้องมีคุณภาพจะตอบโจทย์ผู้บริโภคยังไงเราจะตั้งใจระบบหลังบ้านเราจะโฟกัสตรงไหนผู้บริโภคต้องการอะไรสินค้าเราจะไปแก้ปัญหาให้เขาได้ไหมคือเราพุ่งเป้าไปตรงนั้นมากกว่าค่ะ
แน่นอนแน่นอนตอนนี้
ใช่ก็ยินดีน้อมรับแล้วก็จะนำไปปรับปรุงนะคะเพราะว่าอยู่ได้ด้วยเพราะคำแบบนี้ด้วย
แน่นอนค่ะคือหนูจะทำทุกวินาทีนะคะเหมือนที่หนูตั้งใจที่จะส่งต่อให้ลูกค้านี่แหละทุกคนอาจจะเห็นหนูในหลายแพลตฟอร์มนะคะก็ช่วยเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะหนูคิดว่าไม่ได้ตั้งเป้าเลยนะคะแค่รู้สึกว่าหนูกับพี่สุจะทำให้เต็มที่ คือหนูคิดว่าความสำเร็จมันไม่ได้มองกันแค่วันเดียวหรือว่าวันสองวัน หนูมองว่า เราสำเร็จในปีข้างหน้าก็ได้ก็ยังใช้คำว่าสำเร็จได้อยู่ค่ะค่ะหนูขอบคุณนะคะขอบคุณ เลยนั่นก็คือ FC ของหนูนะคะหรือว่าลูกค้าที่เข้ามาคอย support หนูตลอดมานะคะถ้าไม่มีทุกคนหนูก็มองไม่เห็นว่าแสงสว่างมันจะส่องมาไปทางไหนนะคะตอนนั้นมันมืดมนมากแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อขอบคุณพี่สุขอบคุณพี่เมย์นะคะขอบคุณทีมงานโรงงาน Rivermade ทุกคนด้วยนะคะที่มอบโอกาสให้กับหนูแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะทุกคนค่ะหรือว่าสินค้าของเรานะคะมีได้ทุกช่องทางเลยทุกคนอยากจะไปสั่งซื้อได้ที่ไหนลูกค้าสะดวกตรงไหนลูกค้ากดสั่งได้เลยนะคะสินค้าเรานวัตกรรมล้ำที่สุดเท่าที่หนูกับพี่สุจะทำให้ได้แล้วนะคะทุกคนค่ะลูกค้าเชื่อมั่นเชื่อใจได้ว่าจะได้ใช้ของดีและมีคุณภาพแน่นอนราคาที่ทุกคนจับต้องได้นะคะไม่ได้ถูกจนแบบน่ากลัวนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าราคาของเรานะคะจะอยู่ แบบกลางๆให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างแน่นอน
น้องใช้ผลิตภัณฑ์ของน้องจริงทุกตัว แล้วก็ตั้งใจแบบโหพี่ทำไมมันขาวพี่ทำไมมันดี ก็ ทุกคนสนับสนุนเอมิล่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้องตั้งใจจริงๆและผลลัพธ์ที่ทุกคนได้ไปลูกค้าทุกคนจะรู้สึกว่าโหสุดยอดจริงๆเอมิลาไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ แบรนด์ SU จิตตุลาของเราน่าจะ 2 ปีเต็มๆแล้วค่ะ แต่ว่าอยู่กับลูกค้ามาประมาณ 8 ปีแล้ว เพิ่งมาเริ่มทำแบรนด์ ความสำเร็จของหนูที่หนูรู้สึกได้คือสุขภาพดีของลูกค้า แบรนด์ SU มี 60 SKU อะค่ะพี่ ซึ่งเยอะมากๆในประเทศไทย ซึ่งบางแบรนด์เขาจะมี 2-3 ตัวแต่ SU ต่อยอดจากการที่ลูกค้าใช้ 1 ตัวเห็นผลแล้วเขาไว้วางใจมาให้เราผลิตตัวต่อไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองประสบความสำเร็จมากๆ เพราะว่าลูกค้าครอบครัวของลูกค้าของเราสุขภาพดีส่งผลเลือดมาแบบรายวันเลยค่ะ เรามีกลุ่มรีวิวก็แบบทุกวันนี้มีความสุข และพร้อมส่งมอบความสุขนี้ความสำเร็จให้ทุกคนแล้วค่ะ ดีใจค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราทำผลิตภัณฑ์อะไร เรารู้สึกว่าเงินของลูกค้ามีค่ามากๆ เรารู้สึกดีใจที่เราได้แก้ปัญหาสุขภาพของลูกค้า บางคนปวดหัวมีไขมันในเลือดสูง บางคนมีแบบค่าเอนไซม์ตับอะพี่ไปตรวจก่อนกิน แล้วพอเขากินเสร็จแล้วค่าตัวนั้นมันลดลง ก็เลยแบบมีความสุขมากๆค่ะ รู้สึกดีใจแบบยิ้มทุกครั้งที่ได้อ่านรีวิว ก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ด้วยความเราเป็นพี่น้องกันกับพี่เมย์ เจ้าของโรงงาน Rivermade ซึ่งเป็นโรงงานที่ระดับโลกจริงๆ พี่เมย์เป็นคนจริงจังและก็ตั้งใจ เขาไปคว้านวัตกรรมใหม่ๆอ่ะพาหนูไป ไปแบบศึกษาในเรื่องของ สารสกัดการดูดซึมที่ดี เพื่อจะมาใช้ในโรงงานทุกขั้นตอนมาตรฐานจริงๆ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่พลิกออกมาหลังกล่อง Rivermate ต้องบอกได้เลยว่าไม่มีตัวไหนผิดหวังเลยค่ะ ก็เลยภูมิใจมาก
แน่นอนอย่างตัวล่าสุดของเราก็จะมีกาแฟกับชาเขียว
ๆ ใช่ค่ะ
จุดเด่นทั้งสองตัวนี้ยังไงบ้างคะ
ชาเขียวของเราตอนนี้คือคนเนี่ยชอบเริ่มมากินชาเขียว ชาเขียวสารของมันที่สำคัญก็คือสาร EGCG เราก็ไปสกัดออกมาเราส่งไปตรวจดูความเข้มข้น ซึ่งบางครั้งเราไม่รู้ว่าเรากินชาเขียวแล้วเราได้สารตัวนี้เท่าไหร่ เรารู้แต่การรีวิวในท้องตลาดว่ากินแล้วมันจะทำให้เผาผลาญดีนะ กินแล้วจะทำให้เราเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แต่จุด point สำคัญหลักๆที่หนูตัดสินใจลงเรียนพิเศษเลยค่ะ คือเรียนป.โท แล้วก็เกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเสริม สารสำคัญก็คือ EGCG เราของเรามันสามารถสกัดออกมาแล้วก็ไปตรวจได้ว่ามีความเข้มข้นเท่าไหร่ ซึ่งเคยสังเกตไหมแบบเวลาหลังอาหารเสริมมันจะมีความเข้มข้น 1% แสดงว่าใส่1,000เราได้แค่ใส่100ได้แค่1แต่แบรนด์
ค่ะ
SU พอเราเริ่มทำชาเขียว เราโฟกัสผลลัพธ์มากๆ เราก็เลยทำความเข้มข้น 50% ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะคะในประเทศไทย เพราะว่าส่วนมากเขาจะไม่บอก มันเลยทำให้ผลิตภัณฑ์เราอะเอาแค่ชาเขียวก่อนก็ได้ ก็เลยเห็นผลลัพธ์ กินแล้วแบบอร่อย ไม่มีน้ำตาลแล้วแบบมันเผาผลาญจะแบบลูกค้าจะรู้สึกว่าไม่หิวเลยทั้งวัน คือหนูเป็นคนตั้งใจทำงาน จริงจังแล้วก็ทุกหน้าที่เราน่าจะเห็นความขยันของน้อง
ค่ะ
และเราก็ได้รับโอกาสมาจากพี่เมย์อีกทีนึง เราก็รู้สึกว่าเราก็มอบให้น้อง เราเผื่อว่าน้องขยันน้องก็น่าจะเอาตรงนั้นไปต่อยอดได้ แต่สิ่งที่เราบอกน้องตลอดคือต้องจริงใจ แล้วก็ซื่อสัตย์กับผู้บริโภคค่ะ ใช่ค่ะ น้องเข้ามาโรงงานก็มีการแบบพูดคุยกันค่ะ ว่าน้องอยากทำงั้นก็เอาได้พี่ช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
พี่สุก็เลยเข้ามาช่วย support
ใช่ค่ะ เป็นแบบเป็นพี่เลี้ยงได้ เพราะว่าแต่น้อง เพราะว่าน้องต้องรู้ทุกขั้นตอนนะ น้องต้องรู้ว่าน้องทำอะไรให้ลูกค้าตัวเอง คนที่ เขาเรียกว่าอะไร คนที่ติดตามเรา เราต้องตอบแทนเขาด้วยความซื่อสัตย์จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่า pain point เนี้ยมาด้วยกัน หนูถึงจะแบบ ถึงจะร่วมงานด้วย เราจะไม่แบบ ไม่ใส่สารปลอม ไม่เอาทำถูกๆแล้วขายนะ ไม่เอา คือหนูจะอยากเป็นแบบ support ในเรื่องของผลลัพธ์ ในเรื่องของงานวิจัย งานเต็มโดส แบบนี้ค่ะก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเขามากๆ
วันนี้ได้สัมผัส
ส่วนในเรื่องของอนาคต ความขยันความจริงก็ต้องส่งต่อให้น้องจริงๆ เพราะว่าเราจะอยู่ในฐานะพี่เลี้ยง
ค่ะ
อยู่ในฐานะคนให้กำลังใจ อยู่ฐานะคนเบื้องหลัง วันไหนท้อ วันไหนสงสัยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นยังไง อยากแก้ปัญหาเรื่องนี้ ต้องใช้สารตัวไหน สารตัวไหนดูดซึมคะพี่ หนูสุจิตราก็พร้อมที่จะอยู่ support แล้วก็ให้กำลังใจน้องอยู่ข้างๆค่ะ น่ารัก พี่เมย์ทำงานหนักนะคะ
ค่ะ
กับคอลลาเจนตัวใหม่
เหมือนตั้งแต่มีข่าวมา
ทำงานตลอดเวลาตีสองตีสามโทรแบบคือเขาเก่งมากเขาเป็น superwoman
อ่าเดี๋ยวพิสูจน์
ก็จะมีเข้าไปอยู่ข้างๆ เข้าไปกอด เข้าไปจับมือ
อืม
คือแบบเห็นเขาเหนื่อยทั้งวันแล้ว แล้วก็คอย support เวลาเขาแบบถาม แล้วก็แบบอยู่ข้างๆตลอดมาหาหน่อยก็จะวิ่งไปทันทีค่ะ
ใน
พี่เขาทำงานแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ ก็คือตั้งใจเป็น partner ร่วมการทำงานที่ดีมากๆ
อ่า อ่า
เป็นการแบบเหมือนเอาไอเดียแต่ละที่มารวมกันคนนึงก็ขยันคนนึงก็ตั้งใจพอทำงานด้วยกัน
อ่า
คอลลาเจน liquid ก็เลยแบบไปแบบบูมเลยค่ะ ก็ดีใจ
ลักกี้
ยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ คือเห็นแต่ part ทำงานร่วมกัน
อืม
คือเห็นแต่แบบคุยงานตลอดเวลา
ค่ะ
เอ้ยไลฟ์สดคือทำงาน คือเราเห็นแต่มุมทำงานของทั้งคู่อะค่ะก็รู้สึกแบบโหสุดยอด
ค่ะ
รู้สึกทึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีจังเลย
เป็นยังไงบ้างคะมุม
รู้สึกแบบ
ทำงานใกล้ชิดกันไหมคะ
ก็ใกล้ชิดด้วยทีมงานของเราอะค่ะ เป็นทีมงานใหญ่ ทุกคนจะแบบไปทีละที10-20 คนเลยนะคะแบบช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย
เออเออ แต่พี่เมย์
ก็ SU เราเริ่มต้นจากลูกค้าจริงๆ จากผลลัพธ์ของลูกค้า ลูกค้ามาบอกเราให้ผลิต เป็นคือแบบหนูแบบเขาเรียกว่าแบบซึ้งมากๆ ลูกค้าส่งหนู จ่ายค่าเทอมอะปอโทอะโอนให้แบบ แล้วแบบได้มา50,000แล้วหนูต้องทำยังไงต่อให้เพื่อนส่งหนูไปเรียน หนูรู้สึกว่ามันมีน้อยมากๆที่แบบลูกค้าให้ความเชื่อใจเรามากๆ ก็คือหนูขอบคุณลูกค้าตัวเองมากๆทำให้หนูมาอยู่จุดนี้ เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะทำยังไงตอบแทนลูกค้าดี เราก็เลยนำความรู้อะค่ะ เพื่อจะไป มาบอกลูกค้าว่าอันไหนตรงไม่ตรง เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นคนที่ลูกค้าเชื่อมั่นเชื่อใจได้จริง ๆ ก็เลยสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือก็จะตั้งใจเรียน เอาความรู้ที่เรียนมาใส่ผลิตภัณฑ์ หรืออาจจะเป็นความรู้ที่เราได้ยินตอนอาจารย์หมอสอนหมออันไหนที่มีประโยชน์กับลูกค้าเรา หนูก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะ
นำมาพัฒนาต่อยอด
ก็จะนำมาพัฒนาแล้วก็ตอบแทนทุกคนค่ะ เพราะว่าลูกค้าคือครอบครัวของเราจริงๆ
โอเคขอบคุณค่ะแต่ขอรูปพี่เมย์เดี่ยวด้วยนะ
โอเคขอบคุณ แต่คุณเมย์โสด